สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อย ภาระเยอะนะคะ คุณมีภาระทางครอบครัวสูงนะ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องรับภาระทุกอย่างนะคะ และตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยอยากที่จะหยุดพักนะ แต่อนาคตของคุณน่ะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ไพ่นี้มันเป็นไพ่เฉลิมฉลองนะ เพราะฉะนั้นเรามาขยายกันนะ ปัจจุบันของคุณหน่อยนะ มันมีความไม่ชัดเจนนะ ความไม่ชัดเจน คุณอาจจะต้องการความชัดเจนบางอย่างอยู่ อันนี้ติดกัน2ใบเลย ถ้าคุณเหนื่อยคุณก็พักเนาะ คุณเป็นเหมือนขุนพล เป็นเหมือนแม่ทัพนะ แม่ทัพขุนพลที่ต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนมากๆ มันถึงเวลาที่คุณต้องพัก คุณต้องหยุด ถ้าคุณไม่หยุด คุณจะไม่ได้คำตอบ อันนี้คือสารเลยนะ ไปพักผ่อนนะคะ มันไม่จำเป็นต้องแบบ ไปต่างจังหวัดหลายวันอะไรอย่างนี้นะ เอาที่คุณสะดวกและทำได้นะ เป็นกำลังใจให้คุณนะ โอ้ มันจะเป็นแบบ การเริ่มต้นของความสุขอะ มันจะมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะ ขออีกใบอะค่ะ Knight of Wands อย่างที่แม่หมอบอกแหละ ใครที่เหนื่อยหนัก ใครที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องแข่งขันน่ะ แต่คุณจะได้ชัยชนะนะ อันนี้ก็ The Victory Card เพราะฉะนั้นนะ คีย์ของคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ถ้าคุณอยากจะได้ชัยชนะ อยากจะได้เฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรเจกต์ เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตามที่คุณอาจจะต้องมี ที่คุณอาจจะมีคู่แข่งขันนะ คุณ ทำตามแผนที่วางไว้นะ ทำตามแผนที่วางไว้ อย่าออกนอกแผน แต่ปัญหาของคุณ คือคุณอาจจะไม่มีแผนก็ได้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ไอเดียดีๆ อยากมีแผนงานที่ดีเพื่อที่จะทำเรื่องนี้นะ คุณต้องหยุดไปพักผ่อนร่างกาย รีแลกซ์ก่อน แล้วคุณจะได้ไอเดีย และไอเดียตัวเนี้ยพอเข้ามาปุ๊บอะ มันจะทำให้คุณชนะในเรื่องที่คุณแข่งขันน่ะ แม่หมอไม่รู้คุณแข่งขันเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นคีย์ของคุณนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผ่อนคลายร่างกาย พักจิตใจนะคะ ให้สบายใจ แล้วคุณจะได้ไอเดีย และไอเดียนั้นจะทำให้คุณชนะในเรื่องการงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการแข่งขันอะไรบางอย่าง แม่หมอก็ขอให้คุณโชคดี